สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube หนังสองกราวครับผมนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดสนวนในนะครับ <coughs> เตรียมนันทวันภาพยนตร์ครับ โอ้มาเจอตู้นะครับ ใหญ่มากนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ในส่วนของการเก็บจอหนังนะครับของเอ่ออังเปาภาพยนตร์อังเปามูวี่ครับผมนะครับ เมื่อคืนฉายทั้งคืนครับ รู้สึกงานบ่อยครับอังเปาช่วงนี้นะครับเนี่ยมาแล้วไม่เหลืออะไรเลยครับกำลังเก็บโครงนะครับ วันนี้นันทวันภาพยนตร์ครับสองวันสองคืนครับสิบเจ็ดสิบแปดครับผมนะครับเนี่ยนี่ครับทีมงานใช้กี่วันแล้วครับนี่ใช้กี่วันละใบบุญไงเอ้ยอยู่แต่ตรงนี้เลยเนื้อแต่เตรเลยอ๋อยายมันแน่นี่ <laughs> อ่านะครับอังเปาภาพยนตร์ครับผมนะครับสี่ห้าวันติดกันครับฉายอยู่ที่นี่นะครับเก็บระบอเฮ้ยบัตรนุ่มมันเตงานใหญ่ครับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นงานผ้าป่าสามัคคีครับผมอู้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนันทวันภาพยนตร์ครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาดูอังเปาก่อนครับผมนะครับ ทีมงานเล็กๆของห้วยราชนะครับ แต่ว่าคุณภาพไม่เล็กนะครับนี่นะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ มาถ่ายวันก่อนลงยังไม่ครบเลยนะครับ โอ้นี่สมัยเกิดผู้จัดการเลยเกิดผู้จัดการเลย <laughs> อ่ะนี่นะครับ มีงานมีการก็ติดต่อได้ครับศูนย์ แปด หก สี่ ห้า เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หกครับผมนะครับอังเปาภาพยนตร์นะครับย่าดนตรีแบบนี้สงสัยจะเล่นสดครับผมนะครับ นี่ครับแท่นฉายครับผมยังเก็บยังไม่เสร็จนะครับสวัสดีครับบาดแกรนไงเนาะ <laughs> นี่ครับผู้จัดการนะครับ ได้กี่วันแล้วครับนี่ มาฉายกี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่แปดอ่ะ
โอ้ยาวเลยเนาะ
ครับ
ครับผมนะครับแล้วมีวันไหนครับนี่
เรามียี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ที่นี่เหมือนเดิมใช่ไหมครับโอ้นะครับเละรับเละช่วงนี้ <laughs> แล้วกับอังเปาภาพยนตร์นะครับของห้วยราชนะครับฝากอีกหนึ่งทีมงานนะครับ ไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ยเก็บเสร็จนะครับ ไม่กี่วันเดี๋ยวก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับทีมงานนี้นะครับ คุณภาพเขาดีจริงๆนะครับ นี่มีทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ กับทีมงานอังเปาภาพยนตร์ครับ เดี๋ยวนะครับ เก็บจอเรียบร้อยนะครับ พร้อมขึ้นโครงครับผมนะครับ อ่ะคลิปนี้เราลากันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับอังเปาภาพยนตร์นะครับ พามาดูพอหอมปากหอมคอสวัสดีครับกระผม